นักข่าวบ้านนอก สอกสอนไปตามพงหญ้า ไป ตามพื้นนา พื้นไรของเกษตรกรเป็นไส้เดือนไส้ดินไส้
เคล็ดลับการปลูกมะพร้าวของเกษตรกรเขามีหลากหลายวิธี แต่เกษตรกรที่อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายแห่งนี้ เขาหันใบนะครับไปทางทิศตะวันออก
อันนี้เอาลงได้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะหันยอดไปทางทิศตะวันออก
เอายอดตะวันออกทางไหนครับ
ทางนี้ค่ะเอียงลงเลยค่ะ
อ๋อต้องเอียงนี้
ใช่ค่ะ
ครับผม
ทำไมต้อง
เอียงอีก
เอียงแบบนี้
เอียงเวลามันไม่ดวงอาทิตย์ขึ้นมันจะได้
ลอง
รับแสงแล้วก็ได้กินอาหารเลย
อ๋อเรา
แล้วก็เวลามันขึ้นมันจะเอียงขึ้นมันก็ขึ้นมันจะไม่ต้นจะไม่สูง
มะพร้าวมันจะติดลูกตอนที่ยังต้นต่ำๆอยู่นะคะ
มา ติดลูกดี ครับแล้วก็เอาดิน
อ๋อ คือตะวันออกนี่คือไม่ใช่มันออกดกออกอะไรนะใช่ไหมเกี่ยวไหม
ออก
ก็มีส่
ดกด้วยค่ะมี
อ๋อ
วน
ส่วนค่ะ
อืม
เพราะว่าเวลาตื่นขึ้นมามันจะรับแสงสังเคราะห์อาหารเลย
อ๋อ ครับอันนี้แค่นี้ก็เสร็จแล้ว
แต่ถ้ามันเอียงนี่หมายความว่ามันจะต้นแคะ
เอียงอีกอยากให้เอียงอีก
มันจะไม่ยืดขึ้นตามฟ้า
อ๋อมันก็ไป 45องศาเลย
มันจะค่อยๆค่อยๆขึ้นอย่างนี้
ค่ะ
อ๋อเราก็ได้แค่ได้ผลแล้วก็เป็นต่ำด้วย
ครับผม
ระยะในการปลูกครับต้องปลูก
ระยะในการปลูกก็คือห่างกัน6 เมตรค่ะ
6 เมตร
ค่ะ
ต่อหนึ่งต้น
ใช่ค่ะ
ต่อหนึ่ง ปลูกกันเป็นแถวแบบนี้นะ
ค่ะ
แล้วมีปุ๋ยอะไรรองพื้นอะไรไหมเอาปุ๋ยจากไหน
ก็ ตัวที่รองพื้นก็คือปุ๋ยที่เราหมักที่ศูนย์เรียนรู้เป็นปุ๋ยสูตรพระราชทานของพระเทพค่ะ
อืม
ข้าวผมนี่ตอนชำถุงนี่ผมใส่ปุ๋ยแล้วปุ๋ยรองก้นหลุมแล้วเท่ากับรองก้นหลุมในถุง
อ่าฮะ อ่าฮะ ครับ
เวลาไปปลูกไม่ต้องรองอีก
อืม
เพียงแต่ใส่โรยฟูริดานนิดนึงกันปลวกพวกแมลงพวกเส้นดินเฉย
ครับ
และหลังจากเหมือนเราขุดหลุมอย่างนี้แล้วใช่ไหม
ครับ
เราไม่ต้องเอาดินกบ
อืม
เราจะมีปุ๋ยของเรากบ
ปุ๋ยก็เอาปุ๋ยทำเองเนี่ยนะ
ครับปุ๋ยทำเองปุ๋ย
ค่ะ
อ่า
ผลิตเองนี่แหละครับเป็นปุ๋ยอินทรีย์
อ่าฮะ ครับ
ครับกบดีมันดีกว่าดิน
อืม
เวลาปลูกเวลามันติดดีๆ ตัวลูกมะพร้าวนี่ร่อนเปลือกออกหมด
อืม
แล้วเราถึงจะเอามาใส่อีกรอบสอง
อ๋อเคล็ดลับนี่คือเราจะไม่เอาดินกบ
ไม่เอาดิน
ครับ
อย่างนี้นะครับ
ก็ปลูกเงี้ยให้เป็นรอบไอ้แปลงผสมผสานของเราเลย
ครับผม
ใช่ค่ะ
อ๋อก็จะขึ้นเป็นแถวบังลมได้ด้วย
ครับ บังลมได้ด้วย
อ๋อ การทำนาแบบผสมผสานแบบเนี้ยนะต้องฝนตกแดดออกก็ต้องทำแบบเนี้ยนะครับ
ค่ะฝนตกเราก็ทำแดดออกเราก็ทำนะคะ
อืม ไม่เคยกลัวฟ้ากลัวฝนเลยเหรอ
เพราะว่ามันเป็นอาชีพของชาวนาอยู่แล้วค่ะ
อืม
ชาวนาเป็นกระดูกสันหลังของชาติค่ะ
นาก็ทำข้าวเราแบบไอ้ว่างๆเราก็ต้องเร่งทำ
ใช่ค่ะ
ที่ทำแข่งกับฟ้ากับฝนแบบนี้เขาไม่สามารถกำหนดธรรมชาติได้ แต่เขาเลือกการปลูกทำมาหากินได้
นักข่าวบ้านนอก สอกสอนไปตามพงหญ้า ไป ตามพื้นนา